สวยจะตาย
ได้ไหมคะลูกค้าจะกลับหรือยังคะ เดี๋ยวจะมีผ้าไซเล็กแบบนี้ฟรีให้นะคะ
คนครับสองนะครับสองคนนะครับ ร้อยห้าสิบครับชำระแบบนี้
อ่าเดินป้ายเดิน กำลังไปหาน้องเอวาค่ะ
Please so smoking, your you black to black Keep an eye on your children. Please keep it clean and tidy. The exit way on your right hand side. Thank you. ตาเชียร์หาวันที่เจ้าแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะค่ะเรนพฤติกรรมการเกาะต้นไม้ที่ไม่ตามธรรมชาติยังสามารถการตรวจเช็คระเบิดค่าความสมบูรณ์ของร่างกายหรือเป็นการตรวจเช็คเรื่องของให้กับเสือได้อีกด้วยค่ะ Today can I will be showing body to the audience. The next door of the of tiger's body on the picture of the tiger. You did you notice clearly that the characteristic feature of that bicycle is white hair. Seventy percent of the body is muscular. และตามด้วยตัวที่สองกันต่อเลยนะคะที่มีชื่ออันดาแล้วก็เดมออดาสิงโตนั้นจะมีขนสั้นเปียกน้ำตาอ่อนเลือดน้ำตาแดงหาจะช่วยสิงโตรักษาสมดุล และยังบ่งบอกถึงอารมณ์ได้อีกด้วยค่ะ This is eight years old แล้วก็เดมออดา And I can walk around obstacle with ease. แล้วก็ have tassel and then of its tail. The tail help lion men to fly and may also can ของเรากันจริงๆแล้วค่ะให้ท่านผู้ชมได้เห็นความสามารถของเรากันต่อจากอันดากันเลยนะคะ วางวันวันประโยชน์ของการแปรงขนเป็นสิงโตมีความผ่อนคลายอีกทั้งในการตรวจเช็คว่าขนของดีโมแสดงให้เห็นถึงการดูแลเอาใจใส่ต่อร่างกายทั่วไปของสิงโตอีกด้วยค่ะ Demon like to be blood healthy for every day. ชุดชุดแรกของออกราและเสือ The first one running of the running aura. The first woman of aura is the own so. เสือเราขาวจะมีรูปร่างและเสือไม่ต่อกันเพียงแต่ลักษณะเด่นคือขนพื้นสีขาวและเนื้อตาเข้มนั่นเองค่ะ Narrow dress Tiger can walk and turn in narrow dresses. เสือสามารถเดินทรงตัวบนที่แคบและเข้าตัวบนที่แคบได้ด้วย นอกจากนี้ท่านผู้ชมลองสังเกตที่เล็บเท้าของเสือ เล็บเท้าหน้าจะมีสิบนิ้วส่วนเท้าหลังมีแค่แปดนิ้ว แต่สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หางของเสือจะยาวประมาณ หนึ่ง เมตร หางของเสือจะมีการกลับตัวค่ะตามด้วยรอบที่สองและรอบที่สามกันต่อ มีรอบที่สี่มาอีกด้วยนะคะ การเดินคลิกของเสือด้วยการผ่อนคลายอย่างหนึ่งขั้นแล้วค่ะสิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่งเป็นสิงโตที่ลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติอย่างเห็นได้ชัดคือมีขนลักษณะอ่อนกว่าสิงโตทั่วไปจนกลายมาเป็นสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรมโดยที่ไม่ใช่ภาวะผิวเผือกหากเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะผิวด่างนั่นเองค่ะ เราไปโชว์สรีระร่างกายของเรากันเลยนะคะคือการโชว์และร่างกายของต่อที่มีความสูงถึง สองจุดห้า เมตรกันเลยทีเดียว This is showing of the body with two point five meter ไว้แล้วเข้าใต้ภายในของเพศเมียทั้งหมดอายุสิบปีจะทายเหยื่อโดยการสูบหล่อและคนจะมาเหยื่อทางด้านหลังรุ่นทางด้านข้างเมื่อจังหวะที่เปิดสิงโตเข้าใส่เหยื่ออย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ และเข้าประจำจุดกันครบกันเลยนะคะขึ้นไปประจำที่ด้านบนกันก่อนเลยค่ะ ได้หรือไม่ได้ก็ดีค่ะยายาจังหวะนี้จะมาถอดใจกันไม่ได้แล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ และเสือยังสามารถโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วกล้องที่ตาของเสือต้องของเปิดและโค้งเปิดเปิดรับฟังกันในอันทรงพลังกล้ามเนื้อที่บางเป็นหัวรถสัตว์ค่ะกล้ามเนื้อเหล่านี้ใช้เป็นแรงกดทับเพื่อเกาะเหยื่อตามผู้เพื่อไปให้สุดทางด้านนู้นกันเลยค่ะครึ่งทางกันแล้วนะคะยาดอ กระโดดไปและขอกระโดดกลับมาด้านนี้อีกสักรอบกันเลยนะคะ One more time ย่อย่อตัวสปริงมันที่อัพทูไฮออฟซิลิฟีดเป็นอิสฟูไฟเป็นทิศทางของร่างกายและจะมีโครงสร้างระบบประสาทและการมองเห็นของตา เป็นตัวควบคุมกล้ามเนื้อในการเดินทรงตัวบนที่แคบ Tiger have good balance balance walking is the perception of the direction of the body. If you have the system of system, nerves and vision of your eye in control the muscle in walking. ลืมตา ไปแล้วนะคะ Good job no no ตามด้วยตัวสุดท้ายสำหรับการแสดงโชว์ในรอบนี้ตุ๊กกี้กับการปีนขึ้นสูง The last one for the show is Tuki with climbing up to a high place ด้านบนกันเลยนะคะขึ้นไปแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมของเราเสือและสิงโตด้วยค่ะ Please give hand for our tiger show. ทางที่โชว์ขอส่งการแสดงไว้
น่าจะต้องปรับแสงแล้วไปปรับแสงทะลุซีนไป โอเคไหม หรือเอาคลิปอื่น โอเค โอเค โอเคไหม เดี๋ยวรอปรับแสงแล้วให้เพื่อนดูก่อน ต้องโพสเพื่อบันทึกเลยไม่มีอะไร
ค้อนเงินกับค้อนทองมีไหมมีอาหารไหม อ๋อลายมันไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้จะมีดาวที่ที่หน้าอกนะตัวนู้นจะจะมีจะเป็นรูปตัว วี ที่หน้าอก นี่ ตัวตัวตัวค้อนทองนี่สีจะเข้มกว่าตัวตัวค้อนเงินด้วยนะฮะ
มันไม่เข้ามาเลย ไม่มีอาหารให้เขา
นี่ ตากลม